สวัสดีครับ เปิดไพ่ดูดวงกับต้นโกมุทขอต้อนรับผู้ติดตามและผู้รับชมทุกท่านเลยนะครับ ทั้งผู้รับชมที่ support ต้นเสมอมา แล้วก็ผู้รับชมที่เข้ามาใหม่ ขอต้อนรับทุกท่านเลยนะ คลิปนี้เรามาเปิดไพ่ดูดวงกันในหัวข้อ คุณโดดเด่นแบบไม่มีใครแทนได้ เป็นไงล่ะ ลายมือต้นสวยไหม <laughs> ไหนขอดู มีใครอยากจะแทนที่ตำแหน่งของคุณ มีใครอยากที่จะเป็นอย่างคุณในเรื่องอะไรบ้าง <laughs> อยากพัฒนาตัวเองได้เหมือนคุณน่ะ อยากยอมรับความจริง ยอมรับผิด แล้วก็ปรับปรุงตัวเอง ให้ดีขึ้นได้ทุกๆวัน อย่างคุณน่ะ เจอกันทีไรก็ดีขึ้นกว่าเมื่อก่อนเสมอ อยากทำได้แบบคุณบ้างจัง อยากร้ายได้เหมือนคุณบ้างจัง คุณเนี่ย เวลาร้ายมาเนี่ย ร้ายแบบไม่คาดคิดว่าจะร้ายได้ขนาดนี้ อยากทำได้แบบคุณบ้างจังนะครับ อยากมีความรับผิดชอบ แล้วก็ทำภาระหน้าที่ให้มันลุล่วงได้ จนสำเร็จแล้วมันออกมาดีได้อย่างคุณจัง สิ่งที่คุณเป็นคือเวลามีภาระที่มันตึงมือ แล้วมีบางสิ่งมาให้คุณรับผิดชอบเพิ่มอย่างเงี้ย ถ้าเป็นคนอื่นอาจจะทิ้งอาจจะโวยวายแล้วแต่คุณไม่ ภาระความรับผิดชอบมาอยู่ในมือคุณ คุณก็ทำให้มันลุล่วง แล้วบังเอิญว่าพอทำจนลุล่วงแล้วมันดีด้วยสิ <laughs> โคตรเก่งอะ อยากได้โอกาสพลิกร้ายกลายเป็นดีอย่างคุณบ้าง ทำไมมีแต่คนช่วยเหลือทันเวลาเสมอเลย อยากมีโอกาสพลิกร้ายกลายเป็นดีอย่างคุณบ้างอะนะครับ ทีนี้อยากก้าวหน้าเหมือนคุณบ้าง อยากค้าขายกำไรงามอย่างคุณบ้าง อยากจะเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งอย่างคุณบ้าง อยากจะก้าวหน้าในหน้าที่การงานอย่างคุณบ้าง อยากเสน่ห์แรงอย่างคุณบ้าง คุณเสน่ห์แรงขนาดที่ว่าหนุ่มหล่อสาวสวยในที่นั้นๆน่ะอยากเข้ามาเป็นเพื่อนกับคุณน่ะ คือ คุณน่ะอาจจะไม่ได้คิดในเชิงชู้สาวกับหนุ่มหล่อสาวสวยคนนั้นหรอกแต่ว่า ด้วยความที่ว่าเขาอาจจะชอบหนุ่มหล่อสาวสวยคนนั้นที่เข้ามาเป็นเพื่อนกับคุณหรือเปล่า เขาเลยมีการอยาก ได้โอกาสนั้นบ้างนะครับ แต่ว่า พูดก็พูดนะบางคนน่ะ อยากอยากจะ มีหนุ่มหล่อสาวสวยเข้ามาเป็นเพื่อนอยากจะมีโอกาสอ่ะก็คือชอบเขาแต่ไม่กล้าบอกอ่ะ ชอบเขาแต่ทำตัวไม่น่าเข้าหาอย่างเงี้ยเออ แล้วทีเนี้ยพอเขาไปเป็นเพื่อนกับใครก็พลอยคิด เองเออเองไปว่าเอ้ย เขาชอบคนนั้นคนนี้หรือเปล่าอืมคิดมากนะครับ แล้วก็พลอยไปเกลียดคอยไปเตะตัดขาคนนั้นน่ะ เพื่อที่ จะไม่ให้เขาแย่งซีนจากหนุ่มหล่อสาวสวยคนนั้น อันนี้งงนะครับ งงว่า อยาก ให้คนเข้าหาอยากให้คนเข้ามาเป็นเพื่อนเยอะๆแบบเขาทำไมไม่ทำตัวเองให้น่าเป็นเพื่อน เออนั่นแหละแต่ก็นั่นแหละครับ บางคนมันคิดไม่ได้ มา มาดูกัน คุณโดดเด่นแบบไม่มีใครแทนได้เลยมียังไงบ้าง <laughs> ไม่แปลกใจ ไม่แปลกใจเลย โอ้โห แต่ละอย่าง อืม โอ้โห ต้นอยากให้คนที่พยายามจะ เป็นอย่างคุณอยากจะได้สิ่งที่คุณมี มาฟังคลิปนี้ เพราะอะไรรู้ไหม เพราะนี่คือ ทั้งหมด ที่คุณได้สิ่ง ที่เขาอยากได้แต่ไม่มีทางได้มาครอบครอง หนึ่งเลย ที่เห็นว่าคุณเริ่มต้นทำอะไรได้ดี เริ่มต้นหยิบจับอะไรที่ ลองใหม่แต่ก็ เริ่มต้นได้ดีเสมอ เริ่มต้นได้อย่างราบรื่นเสมอที่มันเป็นอย่างเงี้ย มันมาจากการที่คุณยอมรับผิดนั่นแหละ ยอมรับว่าตัวเองไม่เก่ง ยอมรับว่าเออ อันนี้เราไม่รู้จริงๆว่ะเราต้องพัฒนาตรงนี้ว่ะ ถามเขากลับไปเขา กล้ายอมรับตัวเองอย่างคุณหรือเปล่า ทำได้อย่างคุณหรือเปล่า ยอมรับผิด ยอมรับว่าไม่เก่ง แล้วก็พัฒนาตัวเองซะ จุดนี้ อย่าคิดว่ามันง่ายนะ การที่ยอมรับความจริงว่าตัวเองผิด การที่ยอมรับความจริงว่าตัวเองไม่เก่งในบางเรื่อง มันยากมากเลยนะสำหรับ คนที่ เขามีอีโก้จัดๆนะครับ ช่วยไม่ได้นะ ถ้าทำได้อย่างคุณ ถ้ายอมรับผิด ยอมรับว่าตัวเองไม่เก่ง แล้วปรับปรุงตัวเองได้อย่างคุณ เขาจะมีโอกาสแบบนี้ เขาจะมีโอกาสแบบนี้ได้บ้างนะครับ ทีนี้ ที่ อยากได้โอกาสพลิกร้ายกลายเป็นดี มีโชคช่วยเสมอ อดทนทำอะไรให้ลุล่วงได้ แล้วก็ ออกผลลัพธ์ที่ดีเสมอ ก้าวหน้า ในชีวิต หน้าที่การงาน แล้วก็มีเสน่ห์เหลือร้ายเนี่ย มันมาจากไหน ต้นเห็นละที่ที่ต้นหัวเราะ เนี่ย ไม่แปลกใจเลย คนที่เข้ามา คนคนนี้ อย่างน้อยอ่ะ ต้องเป็นคนที่มีวินัย นะ ต้องเป็นคนที่มีวินัย ต้องเป็นคนที่ถือศีล อริยมรรคมีองค์แปด ศีลห้า ไม่ได้ยากเกินไปเลยสำหรับคุณนะครับ คุณน่ะ รู้จักเก็บตังค์ด้วยนะ รู้จักประหยัดตังค์ด้วย บางคนตั้งใจประหยัดตังค์ บางคน ถูกบังคับให้ต้องประหยัดตังค์ แต่ ไม่ต้องน้อยเนื้อต่ำใจไปนะ การที่ประหยัดตังค์ได้ มันฝึกนิสัยการเก็บออมเงินนะครับ เงินคุณเก็บออมได้แล้ว ทรัพย์สินอย่างอื่นคุณก็เก็บออมได้เช่นกัน มันคือวินัยนะครับ รักษาศีลได้ มันก็คือวินัย มันเก่งมากๆ น้อยนะ น้อยคนนะที่จะมารักษาศีลได้ครบอะ แต่สำหรับคุณมันไม่ยากไง ต้นนึกถึงคนที่ นอกจากที่จะถือศีลครองศีลแล้ว ยังทำอานาปานสติด้วย พลังงานของคนชาวพุทธรุนแรงมากนะครับ ทำไมต้องใช้คำว่าพลังงานวะ โอ้ สงสัยต้นฟังมาเยอะนะ <laughs> คนนับถือศาสนาพุทธชัดเจนมากนะครับ ฟังคำศาสดา เชื่อ ศรัทธาในศาสดา แล้วก็ เอามาประพฤติปฏิบัติ เป็นอย่างดีนะครับ ทำอานาปานสติด้วย นอกจากจะครองศีลแล้วยังทำอานาปานสติด้วย มันเลยเป็นการสร้างบุญกุศลให้แก่ตัวเองอย่าง มากนะครับ การที่จะมีคนมาช่วยได้รับโอกาสพลิกร้ายกลายเป็นดีได้ เสน่ห์เหลือหลายขนาดเนี้ยทั้งทั้งที่คุณเนี่ยก็ร้าย ไม่เบา ร้ายถึงขนาดว่าใช้คำว่าเหี้ยได้เลยอ่ะเออเคยเหี้ยมาก่อนแต่ก็พลิกร้ายกลายเป็นดีก็ ชีวิตก็ดีขึ้นด้วยการปฏิบัติธรรมของคุณนี่แหละ ด้วยการถือศีลปฏิบัติธรรมของคุณเนี่ย อืม อดีตไม่จำเป็นนะ อดีตที่เคยเหี้ยไม่ต้องไปสนใจทุกวันนี้คุณปฏิบัติธรรมคุณถือศีลแล้วก็ มีความรับผิดชอบในหน้าที่การงานในภาระหน้าที่ที่คุณ แบกอยู่ เนี่ยตรงเนี้ยน่าชื่นชม อยากได้แบบคุณ อยากมีเหมือนคุณแล้วทำได้เท่าคุณไหม ต้องถามกลับนะ ยิ่งโดยเฉพาะใบเนี้ย ทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณได้มามันแลกมากับความรับผิดชอบที่คู่ควร ทั้งนั้นเลย ที่เห็นคุณได้ ของได้ทรัพย์ได้อะไรดีๆคุณแลกมาด้วยความรับผิดชอบทั้งนั้นเลยนะ ของบางอย่าง เป็นของแพง คุณใช้ความรับผิดชอบในการ หาเงินมาได้มากพอที่จะซื้อมันได้ ความโดดเด่นความก้าวหน้าคุณก็ใช้ความรับผิดชอบที่มากพอ ให้ผลงานมันออกมาก้าวหน้าให้ชีวิตมันดูก้าวหน้านะครับ แล้วก้าวหน้าจริงๆด้วย ไม่ได้เฟกนะไม่ใช่อยู่ดีๆมาบอกว่าเฮ้ยฉันก้าวหน้านะฉันดีขึ้นนะ ไปเที่ยวบอกชาวบ้านทั้งที่ยังไม่ได้ดีขึ้นจริงๆไม่ใช่ อันนี้ดีขึ้นจริงๆเก่งขึ้นจริงๆมีความรับผิดชอบสูงมาก แล้วสิ่งที่ใครๆก็ลอกยากอีกอย่างหนึ่งก็คือว่า งานยากที่ใครไม่เอางานยากที่ใครไม่กล้าคุณกล้าเพราะว่า ถ้ามันเป็นภาระ เป็นความรับผิดชอบของคุณแล้ว สิ่งนี้มาอยู่ในมือคุณแล้วคุณต้อง ทำให้มันลุล่วงไป มีเงื่อนไขอยู่อย่างเดียวเท่านั้นแหละ คือคุณจะทำหรือไม่ทำถ้าคุณปักธงไว้ว่า โอเคฉันจะทำสิ่งนี้ คุณคนเดียว ต้องสู้ด้วยตัวคนเดียวคุณก็สู้คุณก็ทำ คุณไม่ได้เกี่ยงเลย เฮ้ยงานนี้งานยากว่ะใครๆเขาก็ ไม่เอาอ่ะ ไม่มีไม่มีคำนี้หลุดออกจากปากคุณ ถ้าสิ่งนี้ มาอยู่ในมือคุณแล้วยังไงยังไงก็จะทำให้สำเร็จนะครับ ต่อให้ต้องทำด้วยตัวคนเดียวก็ตามแล้วทีนี้ มันบังเอิญว่า ทำได้ด้วยสิ บังเอิญว่ามันทำสำเร็จด้วยสิ ทีนี้คนก็งงไปดิ ทำคนเดียวได้ยังไงวะ ถ้าเป็นชาวบ้านปกติทั่วไปต้องทำสองสามคน สี่คน ห้าคน มันต้องมีคนช่วยเยอะๆ แต่คุณทำคนเดียว นี่แหละ ทำได้อย่างคุณหรือเปล่า ไม่ได้หรอก นี่แหละ คือความโดดเด่นที่ไม่มีใครแทนได้ ต่อให้ต้องสู้คนเดียว ก็ทำนะครับ แล้วอย่างหนึ่ง ใบสุดท้ายเนี่ย enjoy มีความสุขสนุกสนาน ทั้งๆที่ภาระความรับผิดชอบตัวเองก็หนัก ก็เยอะขนาดเนี้ยนะครับ ทำไมถึงยัง enjoy ถึงดูมีความสุขสนุกสนาน ดูเป็นคนที่ไม่เครียดอะ ทำได้ยังไงนะครับ บางคนบางท่านร้องเพลงเพราะ บางคนบางท่านมีทักษะในการเต้นการแสดง บางคนบางท่านนะมีทักษะในการเล่นดนตรีด้วยนะ เรามาเล่นดนตรีมา cover เพลงกันสักเพลงไหมกับต้นเนี่ย <laughs> ไม่มีใครแทนคุณได้หรอกนะ ไม่มีใครแทนได้ ถ้าเขาจะถ้าคนคนนี้จะมาแทนคุณได้ ถ้าจะมีใครสักคนมาแทนคุณได้ อย่างน้อย ต้องยอมรับว่าตัวเองไม่เก่งและพัฒนาตัวเองเรื่อยๆได้แบบคุณ และต้องปฏิบัติธรรมถือศีลได้เท่าคุณ มีความรับผิดชอบได้เท่าคุณ เท่านั้นถึงจะมีโอกาสได้อย่างคุณคือ มีคนช่วยเหลือ มีโอกาสพลิกร้ายกลายเป็นดีเสมอ มีความก้าวหน้าในชีวิตเสมอ เสน่ห์แรง ใครๆก็อยากเป็นเพื่อน อืม มันต้องอย่างนี้เท่านั้น มันต้องยอมรับผิดพัฒนาตัวเอง มันต้องมีความรับผิดชอบสูง มันต้องถือศีลปฏิบัติธรรมเท่าคุณเท่านั้นถึงจะได้นะครับ ถ้าทำได้ไม่เท่าคุณยังไงก็แทนคุณไม่ได้ อาจจะมาทรงๆเดียวกันแต่อาจจะไม่ได้เท่าคุณหรอกนะครับ เป็นไง ชื่นใจไหม ชื่นใจไหม กับความพยายามที่ลงมือทำมา ถ้าชื่นใจคอมเมนต์ด้วยนะครับ เพราะว่าต้นเห็นหน้าไพ่คุณแล้วต้นก็ชื่นใจจริงๆ <laughs> ขอคำแนะนำหรือคำอวยพรให้คุณนะครับ วะ <laughs> คุณได้เป็นคำอวยพรเพียวๆเลย จากเนี้ย หยิบจับอะไรก็โดดเด่นกว่าชาวบ้านชาวช่องเขานะ จากเนี้ย ขอให้ฉลาดในการเจรจา มีไหวพริบในการเจรจานะ เข้าสังคมเนี่ย คุณเก่งอยู่แล้ว ไม่ได้ห่วงอะไรหรอก แถมยังมีเสน่ห์ในการเข้าสังคมซะด้วยสิ อืม ชื่นชม ชื่นชม อย่าลืมล่ะ ฉลาดในการเจรจา มีไหวพริบในการเจรจา ช่างสังเกตด้วยนะ เวลาคุยกับใครสังเกตด้วย บางทีเขาต้องการสิ่งนี้ ก็ ทำ ก็ตอบโจทย์ไป ให้มันสมประสงค์นะครับ บางที คนมาเอาเปรียบ ก็สังเกตให้ทันว่าคนคนนี้ เขา มาเอาเปรียบ นะครับ คุณน่ะ ถ้าทำตามคำแนะนำไพ่ คุณได้ดีแน่นอน หยิบจับอะไรก็โดดเด่นแน่ๆ โดดเด่นกว่าชาวบ้านชาวช่อง เข้าสังคมเก่ง แน่ๆนะครับ น่ารักในสังคมแน่ๆ ทำยังไงได้อย่างนั้น ทำดีก็ได้ดี ทำตัวน่ารักก็ได้ มิตรภาพที่น่ารัก นะครับ สำรวมระวังกายวาจาใจให้ดี รอบคอบกับทุกๆเรื่อง สัจจะ พูดแล้วต้องทำให้ได้ ถ้าทำไม่ได้อย่าเพิ่งพูดนะครับ อันนี้สำคัญนะ อันนี้สำคัญ มันส่งผลต่อภาพลักษณ์ของคุณจริงๆ จากหน้าไพ่ ขึ้นมาว่า ทำยังไงได้อย่างนั้น เพราะฉะนั้นอย่าไปรับปากใครมัวซั่ว แต่ต้นไม่ห่วงหรอก เพราะว่า คุณเน่ะเป็นอย่างนี้มาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้ว จากคำทำนายก็เห็นแล้วว่า คนที่มีความรับผิดชอบสูงอ่ะ ถ้าทำไม่ได้เขาไม่พูดหรอก เพราะว่าเขารู้ดีว่าถ้าพูดแล้วมันต้องทำให้ได้ มัน <laughs> คือความรับผิดชอบนะ ใครจะแทนคุณได้คุณเก่งขนาดนี้ อ่ะแล้วก็ถ้าเป็นเรื่องที่ตัวเองไม่มั่นใจศึกษาให้ดีนะครับ ศึกษาให้ละเอียดเลย เอาละเอียดจนขนาดที่ว่า มันต้องทำแบบนี้และต้องทำเวลานี้มันถึงจะสำเร็จ ต้องตอบได้ขนาดเนี้ย ถ้าตอบแบบนี้ไม่ได้ อย่าเพิ่ง action อะไรนะ เป็นอย่างนี้เลยนะครับ ถ้าคุณทำอย่างที่คำ แนะนำ คำอวยพรที่ไพ่ขึ้นมานี้นะ อะไรดีๆ ก็มากองที่คุณทั้งนั้นแหละ ทำให้ได้แล้วกัน ขอให้ ฉลาดในการเจรจา มีไหวพริบในการเจรจา แล้วก็ช่างสังเกตนะครับ คุณน่ารักในสังคม ทำตัวให้น่ารักเข้าไว้นะครับ ซึ่งก็ไม่ได้ห่วง เพราะว่า คุณก็น่ารักอยู่แล้ว มีแต่คนอยากเข้ามาหาคุณนะครับ แล้วก็เรื่องสัจจะ พูดอะไรไว้แล้วต้องทำให้ได้ ซึ่งก็ไม่ได้ห่วงอีก เพราะคุณรับผิดชอบสูงนะครับ ทีนี้อะไรที่ยังไม่รู้อย่าเพิ่งพูดออกไป อย่าเพิ่งทำอะไร ศึกษาให้ดี ให้มั่นใจให้ชัวร์ค่อยทำนะครับ ตามนี้เลยนะ ดีมากๆ เก่งมากๆ ไม่มีใครแทนคุณได้นะครับ มาจนถึงตรงนี้ต้นต้องกราบขอบพระคุณอย่างยิ่งเลยนะครับ ที่สละเวลามารับชมผลงานของต้นนะ กราบขอบพระคุณอย่างยิ่งเลยสำหรับการรับชมโฆษณาการกด Super Thanks อย่าให้ลำบากตัวเองนะครับ แค่เข้ามารับชมผลงานของต้นนี้ก็ขอบพระคุณอย่างยิ่งแล้วครับ ที่สำคัญขาดไม่ได้เลย ทุกคอมเมนต์ที่มาให้กำลังใจต้น ทุกคอมเมนต์ที่มาแชร์เรื่องราวของท่านเป็นวิทยาทาน มีคุณค่าที่สุดเลยนะ แล้วพบกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ